สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างคิมนะครับ ปีหนึ่งลงคลิปประมาณ1คลิปนะครับ ต้องขออภัยที่ช่างคิมไม่ได้ลงคลิป วันนี้ช่างคิมจะพามาดูนี่ครับ ใบมีดด้ามลอกนะครับ
ถ้าเราไหนแล้ว
ด้ามลอก นี่ครับ อันนี้คือ ของมาใหม่ ของมาจาก เซินเจิ้นครับด้ามลอกเซินเจิ้นอันละ20 บาทเท่านั้นนะครับ เนี่ยทุกคนสามารถไปซื้อมาใช้ดูนะครับดู ความใหญ่ยาวอันนี้มันเหมาะสำหรับ ทำความสะอาดกระจกบ้านอาคารนะครับมันจะหน้ากว้างมันจะใหญ่ อย่ามาสั่งช่างคิมนะครับสั่งช่างคิมช่างคิมคิด200นะครับ อย่างนั้นไปหาซื้อเอาเองนะครับ เปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบ การทำความสะอาด ระหว่างอันนี้นะครับ หน้ามันเล็กนะครับส่วนอันนี้นะครับ โอ้หน้ามันใหญ่ครับเหมือนรถไถเลย เนี่ย แล้วงานเราจะออกมาเร็วด้วยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือของที่ทุกคนสามารถหาซื้อได้แต่ว่า มันสามารถเปลี่ยนใบมีดได้นะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ข้างในแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ จะมีล็อกของมันอยู่ก็กดล็อกนะครับ แล้วก็ สามารถขูดได้เลยนะครับ ทำความสะอาดเร็วกว่า ใครอยากได้ร้าน20 บาทนะครับ อย่ามาสั่งช่างคิมนะครับเดี๋ยวช่างคิมบวก อันนี้ก็ฝากเป็นเคล็ดลับหน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามช่างคิมครับผม ขอบคุณครับ